โยสวัสดีครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปรีวิวเกราะ Heavy สุดสวยนะครับ Heavy Twist ใหม่นะครับ กับปืนลูกซองไซก้าติด option ยังโหดนะครับ ก็เป็นลูกซองแบบว่า อันนี้เรียกเซตห้าร้อยแล้วกันนะ อันนั้นเซตพันอันนี้เซตห้าร้อยเออเรียกไปเซิร์ฟเถื่อนเลยนะงั้นผมจะเรียกว่าเซตห้าร้อยวันนี้เราจะเอาเซตห้าร้อยไปยิงกันนะครับนะไอ้เหี้ยแต่งเหมือนเซิร์ฟเถื่อนเลย โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผมนะว่าจะโหดขนาดไหนนะครับสำหรับเซตห้าร้อยนะครับนะไปดูกันเลยครับผม โอเคครับก็ลงมาในเกมแล้วนะครับนะก็ ขอเพิ่มเสียงในเกมนิดนึงแล้วกันนะครับนะ ปึ๊บโอเค ก็ สามารถแต่ง option อะไรแบบได้เยอะเลยนะครับนะสำหรับลูกซองอันนี้นะครับนะก็คือลูกซองสุดโหดนะครับ ก็ไปดูกันนะครับนะ ไปดูท่าวิ่งท่าวิ่งอ่ะตึงตึงตึงมีกระทะเลยครับเป็นกระทะ พับจี นะครับก็เดี๋ยวลองยิงแบบนี้เสร็จเดี๋ยวเราก็จะไปเล่นล็อกกี้ดีกว่าเพราะว่าลูกซองอันนี้จะไม่ค่อยดีนะครับนะ ยิงที่อะไรกันวะ ยิงอะไรกันวะ เอ้าตรงก็ยิง หลอนๆแล้วฮะผมไปเล่นเอเปกมานะแล้วก็มาเล่นเกมนี้รู้สึกว่ามึนมาก อยู่ใกล้ นี่ลูกซองพันรู้จักไหมไม่ใช่ลูกซองห้าร้อยมึงรู้จักลูกซองห้าร้อยไหม เออ มาป่ะมันมาป่ะ มาป่ะวะ เอาวะเอาวะยิงกันอยู่หน้าเรา วิ่งไหม วิ่งไหม ตัวผม skill ไม่เต็มด้วยนะ skill ไม่เต็มเนี่ยบอกเลยเล่นยากอยู่ไหน หาไม่เจอว่าไปไหนกันหมดวะ เอาเว้ย อะไรของมันวะแบบนี้ วิ่งกันไปวิ่งกันมางงมาก อะไรของมันวะเนี่ย คนก็มีอยู่หกคน อ่ามันพิมพ์ พิมพ์อะไรกันวะ อ๋อ เอาไว้เอาไว้มีคนหัวเรา มันวัดกันอยู่เลย อีก <laughs> ไปเป็นนี้เฮ้ยยิงไม่โดนเลย อ๋อมันมา พี วี พี กันนะครับผมมันเหมือนก็มาหนึ่งหนึ่งนะเราก็จะไปเกียนนะครับว่า มันกำลังวัดหนึ่งหนึ่งกัน เราจะไปเกียนมันนะครับนะลูกซองนี้ยิงไกลไม่ดีเลยอ่ะจริง มันไม่ใช่ลูกซองมันไม่ใช่ลูกซองพันนะมันคือลูกซองห้าร้อยมันยิงไม่ไกลนะครับนะ ก็สำหรับเฮฟวี่ตัวนี้นะก็ค่อนข้างสวยพอสมควรนะครับนะก็เป็นสีม่วง จุดจาดนะครับสีจุดจาด ก็เดี๋ยวไปยิงตัวนี้กันฮะใกล้ๆ ไอ้เหี้ยมันมันทำอะไรกันวะอ๋อมันมันกำลังวัดกันเดี๋ยวเราจะไปเกียนต่อครับผม ไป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  ลูกซองนี้เราต้องยิงใกล้ๆนะครับนะมัน เราไม่มี skill ไม่มีอะไรนะตัวนี้ปืนมันก็เลยแบบไม่เกาะกลุ่มไม่โหดนะครับนะ มันก็เลยแบบไม่เหมือนลูกซองพันเรานะครับนะให้มันยิงกันเองฮะ เดี๋ยวมันยิงยิงกันมั่วๆปุ๊บเราลงไปเนียนเลย อ๋อมันวัดหนึ่งหนึ่งกันอยู่มันอยู่หน้าเรามันอยู่หน้าเรา ไปเลยดีอ่ะ เอาเว้ยเอาเว้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์อะไรวะมันพิมพ์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอาเว้ยพิมพ์ พิมพ์ที่อะไรกันไม่รู้อันนี้ยืนอยู่นี่ พิมพ์มันพิมพ์เว้ยมันยืนพิมพ์เว้ย เอาเว้ยเอาเว้ยเอายิงไอ้ที่นี่ ไอ้ที่นี่ไม่สนใจไอ้ที่นี่ไม่สนใจ มาป่ะ เออกูจะเกลียนคนมันไล่ยิงกันอยู่ครับมันไล่ยิงกันอยู่ หืมถ้าเรา วี เอส มานะ มันครับบอกเลย เอาเว้ยมันยิงกันเองเว้ยเอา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 เว้ย เดี๋ยวเรามันขยับมาตรงนี้ครับ เราจะทำการยิงมันใกล้ๆเลยนะครับนะ เดี๋ยวรอดูก่อน เอาไงพวกมึงเอายังไง เกลียนจะต้องเกลียนมันให้สำเร็จครับหลอกยิงมันทีละตัวมันยิงกันเองอยู่ เราต้องออกขวาเดี๋ยวเราต้องออกขวา คือปืนเรามันไกลไม่ได้ฮะมันต้องใกล้ๆแต่ถ้าใกล้ๆนี่เม็ดเดียวบอกเลย ผมนี่ไม่ได้ปั๊มยาเลยนะเม็ดเดียวแตกเลยเฮีย มันยิงเราตายง่ายมาก มาหลังกูวะ มันยิงไกลกันไปเรื่อยๆอ่ะ เอามันหมุนกันตรงนั้น ไปไปทันทัน ทัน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  ทัน แตกไปสิสัตว์ เออแตก <laughs> What the fuck เขาว่าเขาว่าพี่มอบเลยละ เหี้ยเกียนเดียว E two V ดูหนึ่งหนึ่ง มันบอกว่ามันจะหนึ่งหนึ่งครับผมนะ เออมันบอกมันจะหนึ่งหนึ่ง เออกูจะเกลียนมึงอ่ะมึง มันบอกหนึ่งหนึ่งเออเราจะไปเกลียนมันต่อครับผมวิ่ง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 คือตัวผมปอกไงมันไม่มี skin ไม่มี skill นะครับนะ มันก็เลยตายง่าย หนึ่งหนึ่งเหรอ บอกว่าหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ เกลียนเกลียนไปเกลียนครับผมมันจะต้องมีคนคุมเว้ยรู้งี้เราเอาระเบิดมาเนี่ยโอ้โหน่าจะมันนะครับนะ เออ เดี๋ยวเราไปดูครับมันอยู่ไงต่อ ยิงกันอยู่ยิงกันอยู่ครับผม เอาวะเอาวะเอาวะ เกลียนไอ้รัง เราเจอแล้วฮะเราเจอแล้ว อยู่นี้นี่เอง เจอละเจอละ หมุนกันไปหมุนยิงกันไปหมุนกันไป หมุนกันไปเออหมุนกันไป เออหมุนกันไป อ่ามึงเอาต่อไปแล้ว มึงยิงกันไป <laughs> ไอ้เหี้ยฮาวฮาวไอ้เหี้ยเกลียนอีกเอาอีกสักสองสามตัวครับผมไปเราจะเกลียนมันให้สุด ต้องไปหลอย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  ต้องไปร้อยต้องไปร้อยร้อยมันร้อยเลยร้อยมันร้อยมัน มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเราจะไปร้อยมัน <laughs> ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยได้ตัวเดียว ได้ตัวเดียวครับผมโอ้โหโคตรเยอะเลยอีกรอบหนึ่งเอาอีกรอบหนึ่งโอ้โหห้าตัว แม่งไม่กันห้าตัวเลยจ้า เราเว้ยเราจะไปเก็บมันต่อครับผม มันบอกว่าซอฟ เออบอกหยุดยิงหน่อยประมาณนี้นะครับนะ มันจะ อยากหนึ่งหนึ่งก็ไปสร้างห้องกันเองนะเอออันนี้มันห้องรวมครับนะเรามีสิทธิ์ที่จะลงมาเล่นนะครับนะเป็นห้องสาธารณะนะครับ ไม่มีใครมาว่าเราได้นะเราอยากเล่นเราก็เล่นนะครับนะ ไหนละเอาไปไหนวะ เว้ยไอ้ที่นี่มันโหดจังวะ เอาเด้ เอาเด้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  เอาเด้เออเอาดิ เอาเป็นบอก จี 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 เฮียอะไรวะ โหได้ skill เต็มนี่มันไม่ได้แอมง่ายๆนะบอกเลยเออนี่ skill เราไม่เต็มนะผมนะ เราก็เลย ล่วงง่ายครับผม เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย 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 เอาเว้ยเอาเว้ย พอไอ้เหี้ย โอเคครับเราก็มาเล่นแบบนี้มั่งนะครับนะเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ เอาเว้ย เราใส่ลูกซองห้าร้อยแต่งของให้ครบก่อนแล้วกันนะครับนะ เอาสไนไล่หวดกันวะเฮ้ยสามสี่ตัวพวกกันหมดเลยเหรอ แตกไว้หนึ่ง เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โห สับแม็กก่อน อึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย ก็ย้ำอีกทีฮะตัวนี้ผมไม่มี skill นะครับนะมันก็เล่นยากนิดนึงนะครับนะนี่ นี่แน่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 เนี่ยหนึ่งหนึ่งกันใช่ไหม นี่ หนึ่งหนึ่งกันใช่ไหม หนึ่งหนึ่งกันใช่ไหม อ้าวก็เดี๋ยวเรามาพูดถึง skin นะครับตัว Heavy นะก็ค่อนข้างสวยอยู่นะครับนะก็เป็นสีม่วงนะครับนะราคาเป็นเงินจริงก็ตัวประมาณสามสี่ร้อยนะครับนะก็ไม่ไม่ได้แพงมากนะครับ เป็น Heavy ที่ใหม่สุดในตอนนี้เลยหรือเปล่านะครับน่าจะเป็นตัวใหม่สุดเลยแหละนะครับนะ ก็หาได้จากกล่องทวิตครับเผื่อน้องๆอ้าวเผื่อน้องๆคนไหนที่อยากจะได้นะครับ เอาเว้ย มึงก็โดดมาสิวะฮะมึงไม่โดดใช่ไหม เอาเว้ยเอาเว้ยสองห้าร้อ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 ยจากสองห้าร้อยนี้สองห้าร้อยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอปั๊มยาก่อน skill กูไม่เต็ม นี่กูเปิดไปแล้วหนึ่งนัด อืม นี่เอามาระยะใกล้ตั้งไว้อันหนึ่ง อืม เอาโดนปืนใหญ่ยิงหลัง เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยแต่ซองนี้ผมว่ามันไม่โหดเท่า ลูกซองพันเรานะลูกซองพันเรามันโหดกว่าเยอะเลยนะครับนะ โอเคครับวิ่งไป มีตัวอยู่ข้างหน้าตัวนึง เราจะเนียนไปได้ไหม เราจะวิ่งไปเอามันได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับนะ มันก็กำลังยิงอยู่ครับนะ ต้องวิ่งให้ถึงถึงตัวโอ้โหโดนนั้น โอ้โหได้ครับผมนะโอ้สุดยอดไปเลย กว่าจะยิงคนตายเฮ้ยยิงไปตั้งสามนัดโอ้ทางหลังมาอีกหนึ่งตัว วี เอส มั้ยนะ เอาไว้มันเล็งเราเว้ยเอามาเอามาเอามา ทางโลกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเราขับแม็กกันเว้ย เอาเว้ย มาเว้ยมาเด้เอาเว้ย เอาเว้ย เออ โดนหลังอีก อร่อยมีคนเต็มเลยเว้ยเอาเว้ยเอา ตัวนี้ผมน่าจะ อีกนิดนึงแล้วกันตัวนี้อาจจะเป็นตัวสุดท้ายครับนะ เอาเว้ยเอาเว้ย เอาเว้ย เอาเว้ย คุณจะทำอย่างไง เอาเว้ย เหมือนมี วี เอส ยิงหลังกูตลอดเลยฮะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับไปเกรียนคนใน warm up นะครับนะแล้วก็เอาเซตห้าร้อยไปเล่นนะครับนะก็เป็นชุดเกราะ on air ก็เป็นไงบ้างก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับครั้งหน้าอยากให้เอาปืนอะไรไปไล่ยิงคนก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับไปแล้วครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม